สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหวนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะครูแหวนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ หนังสือเรียนเล่มนี้เลย นั่นก็คือสาระการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนั่นเองค่ะ เล่มสีอะไรเอ่ย เล่มสีชมพูแบบนี้เลย หาเจอกันหรือยังคะเด็กๆ เมื่อหาเจอแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 20 ค่ะเด็กๆ หน้าที่ 20 นะคะ 20 มี 2 กับ 0 นั่นเองค่ะเด็กๆ แบบนี้เลย หน้า 20 ของเด็กๆนั้น เหมือนหน้า 20 ของคุณครูแหวนหรือเปล่าเอ่ย ถ้าเหมือนกันแล้วก็เยี่ยมมากๆเลยค่ะ หน้าที่ 20 นี้นะคะ เขาก็จะมาเรียนรู้เรื่องของอาชีพในฝันนั่นเองค่ะเด็กๆ ก่อนจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เรามาเรียนรู้อาชีพในฝันกันก่อนเลยค่ะ อาชีพแรกนะคะก็คือ วิศวกรค่ะ วิศวกรนะคะก็จะมีหน้าที่ในการสร้างบ้านให้เราใช่ไหมคะ สร้างบ้าน สร้างตึก สร้างอาคารนั่นเองค่ะเด็กๆ อาชีพถัดมาก็คือ พยาบาลค่ะ พยาบาลก็จะมีหน้าที่อะไรคะ ช่วยเหลือดูแลรักษาคนไข้ใช่ไหมคะเด็กๆอาชีพต่อมาก็คือ ชาวนานั่นเองค่ะ ชาวนาทำหน้าที่อะไรเอ่ย ปลูกข้าวให้เรารับประทานนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาเลย นี่เลยค่ะ อาชีพอะไรคะ นักบินนั่นเอง นักบินนะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการขับเครื่องบินพาเราไปมานั่นเองค่ะเด็กๆ อาชีพต่อมานะคะ ก็คืออาชีพทหารค่ะ คุณทหารก็คือรั้วของชาติคอยปกป้องประชาชนนั่นเองค่ะ อาชีพสุดท้ายนะคะก็คือ คุณครูนั่นเองค่ะ คุณครูทำหน้าที่อะไรนะ คุณครูก็จะทำหน้าที่ในการสั่งสอนให้เด็กเป็นคนดี สอนหนังสือให้เด็กอ่านออกเขียนได้นั่นเองค่ะเด็กๆ เมื่อเราเรียนรู้จักอาชีพ ในฝันของเราเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันที่แบบฝึกหัดเลยค่ะ แบบฝึกหัดหน้า 20 ใช่ไหมคะคำสั่งของเขาก็คือ ฝึกคัดคำแล้วระบายสี ภาพอาชีพต่างๆ ให้สวยงามนั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาดูอาชีพแรกกันนะคะ ดูเลย อาชีพวิศวกรนั่นเองค่ะ เด็กๆจะเห็นรูปวิศวกร และข้างล่างก็จะเป็นตัวหนังสือรอยปะใช่ไหมคะเด็กๆ อย่าลืม เขียนตัวหนังสือรอยปะให้สวยงามไม่ออกนอกเส้นด้วยนะคะ ภาพที่2ก็จะเป็นคุณพยาบาลนั่นเอง พยาบาลนะคะ ก็จะมีรอยปะอยู่ข้างล่างเช่นเดียวกันคำว่าพยาบาลค่ะ ภาพต่อมาก็คือ ชาวนาค่ะ ชาวนา แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นคำว่าชาวนาลอยปะแบบนี้เลย อย่าลืมระบายสีและเขียนคำว่าชาวนาให้สวยงามด้วยนะคะ ภาพต่อมาคืออะไรเอ่ย นักบินนั่นเองค่ะ ก็อย่าลืมระบายสีรูปนักบินและเขียนตามรอยปะคำว่านักบินให้ถูกต้องด้วยค่ะ ภาพถัดมาก็คือคุณทหารใช่ไหมคะ หรือทหารนั่นเอง อย่าลืมระบายสีให้สวยงามและเขียนข้างล่างนี้ว่าทหารด้วยค่ะ ภาพสุดท้ายก็จะเป็นคุณครูใช่ไหมคะเด็กๆ อย่าลืมระบายสีคุณครูให้สวยๆนะคะ และเขียนตามรอยปะข้างล่างคำว่าคุณครูให้สวยและไม่ออกนอกเส้นรอยปะด้วยนะคะ เมื่อเราทำหน้าที่ 20 เรียบร้อยแล้ว เรามาต่อกันที่หน้า 21 กันเลยค่ะ หน้า 21 ของครูแหวนเป็นแบบนี้เลย ลองดูของตัวเองนะคะ ว่าเหมือนของคุณครูแหวนหรือเปล่า ถ้าเหมือนแล้วก็ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ หน้าที่ 20 นะคะ เราจะเรียนรู้เรื่องความสำคัญของอาชีพนั่นเองค่ะ ทุกอาชีพนะคะ เด็กๆ ย่อมมีความสำคัญนะคะ เราจะขาดอาชีพใดอาชีพหนึ่งไปเลยไม่ได้ค่ะ เช่น อาชีพตำรวจใช่ไหมคะ ตำรวจเขาก็จะคอยจับโจรผู้ร้ายให้กับเราค่ะเด็กๆ คุณครูนะคะ คุณครูเขาก็จะคอยสั่งสอนให้เด็กนะคะ อ่านออกเขียนได้ ให้เด็กเป็นคนดี มีมารยาทนั่นเองค่ะ แล้วคุณหมอล่ะคะ ก็เป็นอาชีพหนึ่งนะคะ เด็กๆ ที่คอยรักษาให้คนป่วยหาย ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณตำรวจ คุณครู หรือคุณหมอ ก็ย่อมมีความสำคัญทั้งนั้นค่ะเด็กๆเรามาดูกันที่โจทย์หน้าที่ 21 กันก่อนนะคะ 21 มี 2 กับ 1 นั่นเองค่ะ คำสั่งก็คือฝึกคัดคำโยงเส้นภาพที่สัมพันธ์กัน แล้วระบายสีให้สวยงามนั่นเองค่ะ เรามาดูภาพแรกกันเลยค่ะ ภาพอะไรเอ่ย ภาพนักเรียนใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วก็มีตัวหนังสือรอยปะข้างล่างใช่ไหมคะคำว่านักเรียนนั่นเองค่ะ เอ๊ะ นักเรียนจะคู่กับอะไรนะ ต่อมาก็คือคนไข้ใช่ไหมคะเด็กๆ คนไข้เขาเป็นอะไรคะ เขาบาดเจ็บที่แขนเลย คนไข้ก็อย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วเขียนตามรอยปะคำว่าคนไข้ด้วย แล้วคนไข้จะคู่กับอะไรเอ่ย จะคู่กับอาชีพอะไรนะ อย่าลืมโยงให้ถูกต้องด้วยค่ะ ภาพสุดท้ายข้างล่างก็จะเป็นผู้ร้ายใช่ไหมคะเด็กๆ โจรใจร้ายนั่นเอง คุณโจรใจร้ายจะคู่กับอาชีพอะไรนั้น อย่าลืมโยงให้ถูกนะคะ และเขียนข้างล่างว่าผู้ร้ายให้ถูกด้วยค่ะ ข้างบนมานะคะจะเป็นหมอใช่ไหมคะเด็กๆ หมอจะคู่กับอะไรคะเด็กๆอย่าลืมเขียนให้ถูกและระบายสีให้สวยงามโยงให้ถูกด้วยนะคะ ภาพต่อมาก็คือคุณตำรวจ ตำรวจนั่นเองค่ะ ระบายสีตำรวจให้สวยงามและเขียนตามรอยปะคำว่าตำรวจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมโยงเส้นให้ถูกต้องด้วยค่ะ ภาพสุดท้ายก็คือคุณครูนั่นเองค่ะเด็กๆ คุณครูจะคู่กับอะไรคะเด็กๆ โยงให้ถูกต้องด้วยนะคะ และอย่าลืมเขียนตามรอยปะข้างล่างคำว่าครูด้วยค่ะเด็ก เมื่อเด็กๆทำหน้าที่ 20 อาชีพในฝัน และหน้าที่ 21 ความสำคัญของอาชีพเรียบร้อยแล้ว เก็บหนังสือและอุปกรณ์ให้เรียบร้อยด้วยนะคะเด็กๆ เพื่อจะไม่ได้เป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วพบกับคุณครูแหวนได้ใหม่นะคะ ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครูแหวนต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย